สวัสดีครับ <coughs> ดูข่าวแล้วน่าหนักใจ เวลามึงไปหาเสียง มึงก็ด่าเขาว่าขายชาติขายแผ่นดิน ผมก็อยากจะถาม พวกคุณว่าคุณอยู่กับเจ้านายผมมา กี่ปีละห้าหกเป็นสิบสิบปี เป็นมหาไทยก็เป็น เป็นกระทรวงสาธารณสุขมึงก็เป็น ไอ้คอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อสิบปีก่อน ไม่ว่าว่าแดงคอลเซ็นเตอร์ ไม่ใช่สมัยยิ่งลักษณ์ นะคอลเซ็นเตอร์เกิดขึ้นไม่ใช่สมัยอภิสิทธิ์ มันก็ไม่ใช่สมัยสมชาย มันก็ไม่ใช่สมัยลุงสมัคร นะไม่ใช่สมัยคุณทักษิณ ขออนุญาตนะผมพูดเป็นกลาง นะ ตอนที่สมัยที่ เจ้านายคุณเป็นนายก แล้ว จริงๆแล้วอ่ะ เจ้านายกูก็ไม่ได้รู้เรื่อง เรื่อง call center call center เนี่ย หรอก นะแกเป็นทหาร นะไอ้คนที่สิ่งแวดล้อมของแกเนี่ย มีอะไรบางอย่าง แอบแฝง ก็เรื่องเหล่านี้ก็เกิดขึ้น เริ่มจากปีปีห้าเจ็ดขึ้นมานะ ผลสุดท้ายปรากฏ นะเลือกตั้งเสร็จนายก เศรษฐามาเป็นนายก เรื่อง ว้าแดงคอลเซ็นเตอร์อะไรเกิดขึ้น เริ่มเปิดเผย นะ และสื่อมวลชนอะไรต่างๆในประเทศเนี่ยขออนุญาตนะครูโตขอพูดตรงๆ หรือประชาชนทั่วๆไป กล่าวหาว่า ตระกูลชินวัตรในขายชาติ ผมบอกแล้วเฮ้ยถ้ารู้ไม่จริงอย่าพูด ผมน่ะรู้จริง ไม่มีใครฝังผม นะ เขาก็ย้อนถามว่าครูโตรู้ได้ไง เพราะผมเป็นทหารไง นะ ผมเป็นทหารไง เราชายแดนทุกชายแดนเกี่ยวข้องกับผมหมด นะ แล้วครูโตยศอะไรกูไม่ได้เป็นยศกูไม่มียศแต่กูเป็นหัวหน้าคน คุณรับผิดชอบคนที่มียศด้วย แล้วเกี่ยวข้องยังไงครูโต นะคอมเมนต์ตอนที่ แตกเข้ามา ไอ้คนเหล่านี้ที่เสนอหน้าทุกวันเนี่ยผมไม่เคยเห็นหน้า ผมนี่แหละครับ ที่เขาอาศัยอยู่ที่เราช่วยพวกเขาเบื้องหลัง พูดง่ายๆเมืองไพเลนเนี่ยผมเนี่ยคนยึด ก็เขมรแดง ตีเวียดนามแตกตีเฮนซัมเลนแตกเราก็ยึดเมืองไพเลน ผมเชื่อเลยว่าเทวพิทักษ์รุ่นเก่าๆรู้จักผมหลายคน นะฐานะเขาเรียกครูเด็กน้อย สมัยก่อนเขาไม่รู้จักหัวหน้าโตหรอก นะฝึกที่รุ่นปากช่อง หลายคนรู้จักผม นะบางคนก็บอกว่าผมเนี่ยเด็กเส้น เด็กที่กองทัพบกเลี้ยงมา ความจริงกับเบื้องหลังพวกเขาไม่รู้ผมทำงานอะไร นะ เด็กคนนี้พูดไทยก็ไม่ชัด มันเป็นใครวะมันมีอำนาจเหลือเกิน ผมเคยบอกพวกพี่ก็แล้วกูเป็นคนมอญ แล้วเป็นคนมอญทำไมอ่ะ มาเป็นครูพวกเราได้เออเขาไม่รู้ ก็ช่างมัน นะ ผมถามว่ามอญเป็นใครมอญเป็นมอญเป็นยังไง คนไทยหรือเปล่า นะครับอย่าลืมว่าในตำราในตำนาน นะมอญเป็นครูใหญ่นะ ครูใหญ่ยังไงครู พวกคุณไปอ่านประวัติศาสตร์ของจริงดิ มอญเนี่ยคนที่ให้อักขระ ที่อ่านออกอ่านได้เขียนได้อยู่ทุกวันนี้ มอญมีศิลาจารึกพร้อมกับอินเดียและพร้อมกับจีน ก็เลยคนมอญเนี่ยเป็นเป็นครู ครูใหญ่เพราะอะไร ตัวอักขระที่ออกจากภาษามอญเนี่ย เรียกไทยพม่า ลาวเขมร กะเหรี่ยงไทยใหญ่ ออกจากอักขระมอญทั้งนั้นเลย นะยกเว้น ภาษาจีนเวียดนามเกาหลีญี่ปุ่นตัวอักขระเหมือนกัน ถึงแม้อักขระของคนไทยเรา มันจะแตกต่างกับภาษามอญ ไอ้รุ่นผมยังเคยอ่าน เคยไปเรียนหนังสือกะคะจะชะเนี่ย แต่ทุกวันนี้มันไม่มี นะภาษาล้านนา อักขระล้านนาคล้ายๆกับภาษามอญ คล้ายๆกับภาษาไทยใหญ่ จริงๆแล้วภาษาล้านนามีมาก่อนนะเชื่อครูโตเหอะ แต่บังเอิญผมทุกวันนี้ถาม รุ่นรุ่นเดียวกับผมเนี่ย เดี๋ยวบางคนก็รุ่นพี่ผมอ่านภาษาล้านนาออกไหม ไม่รู้เรื่อง แต่พูดคำเมืองได้ แต่ผมพูดคำเมืองไม่ชัด พอพูดได้ แต่ผมอ่านภาษาล้านนาได้ โอเคครับ แล้วโยงไปถึง คำพูด ผู้นำประเทศปัจจุบัน สมัยนายกนะ คนโน้นคนนี้พวกมึงบอกว่าหาเสียงขายชาติขายแผ่นดินแต่ตัวมึงกำลังจะทำอย่างนั้น คนอื่นเนี่ยนายกอื่นเนี่ยเขากำลังเอาชาติแผ่นดิน คืนมาตัวมึงกำลังจะทำอย่างนั้น มึงพูดได้ยังไงวะ คนไทยก็ล่ามแดน เขา เขาก็ล่ามแดนเรามึงไม่เข้าใจเรื่องตรงนี้ สมัยที่กูรับศูนย์อพยพตรงนี้เนี่ยบ้านน้องจัน น้องจอกน้องอะไรต่างๆเนี่ย พวกมึงยังเรียนยังไม่จบ การศึกษายังไม่จบปริญญาตรีปริญญาโทเลย นะปีสองสองสองสามเนี่ย พวกมึงไปอยู่ที่ไหนมา มึงทำครูโตเนี้ย ตอนนั้นกูก็อายุสิบหกสิบเจ็ด นะ กูเนี่ยสะพายปืนลำกล้องยังติดดินอยู่เลย แต่กูก็เป็นหัวหน้าคน ที่กูตั้งขึ้นมาเพื่อรับผิดชอบ จริงๆในบ้านน้องจันน้องจอกเนี่ย มันเป็นที่ปลูกฝ้ายของชาวบ้านหรือทุ่งนาชาวบ้าน มันไม่ได้เป็นลักษณะพื้นที่ภูมิประเทศปัจจุบันนี้ มันไม่ได้เป็นอย่างนี้ เป็นที่โล่งกว้าง มีต้นไม้ใหญ่ๆบางต้น ที่ชาวนาก็เวลาเขาทำนาหรือ เขาไร่เขาทำไร่ฝ้ายเนี่ย เขาจะพักอาศัยใต้ต้นร่มร่มพวกนี้ ตอนที่เขมรอพยพขึ้นมาทำไม ชาวบ้านชาวช่องตรงนี้ อยู่ไม่ได้เพราะอะไรปืนคอปืนใหญ่ลง บางวันก็ปืนกลก็ผ่านครับผ่านเข้ามา คนที่รับแรงปะทะเรานั่นก็คือตัวพวกเราเนี่ย ทหารพรานรุ่นแรกๆของปักธงชัย นะ ทหารพรานรุ่นแรกของเทวาพิทักษ์แต่ตราดจันทบุรี คนเหล่านี้จะรู้เรื่อง มีประวัติศาสตร์ที่ เรารับเรื่อง รับรู้เรื่องนี้ ผมจะบอกให้ เขมรเกิดที่นี่ บ้านหนองจาน หนองอะไรตะยาคาอะไรเนี่ยนะ คุณคิดดูได้สี่สิบกว่าปี สี่สิบห้า สี่สิบหกปีเขาเกิดอยู่นี้คนเหล่านี้เนี่ย ก้าวเข้าไป ขึ้นอายุคนละ สี่สิบกว่าปีเนี่ย เขาไม่เข้าใจคนเหล่านี้เนี่ยเขาจะอ้างว่าเนื้อที่ของเขาเขาอยู่เขาเกิดที่เนี่ยอันนั้นคือของจริง แต่เขาหารู้ไหมว่า ตัวนี้คือประเด็นไทย ประเทศไทย ย้อนคำพูดของ นายกปัจจุบันเนี่ย มึงพูดได้ยังไงอย่างเงี้ย คนไทยก็ล้ำที่เขา เขาก็ล้ำที่เรา ถ้ามึงรู้คนไทยล้ำที่เขามึงลากคอมาเลย อย่าว่าจะสร้างที่พักที่อาศัยยัดใส่คุกไปเลย อันนี้คือตัวอย่าง เขมรที่ได้ถามตามเฮ้ยล้ำอธิปไตยเขาเนี่ย ส่งเข้าคุกเลย แล้วมึงไป ไปเสือกอะไรกับประเทศเขา กล้าไหมล่ะ นะ แล้ว กูเป็นลูกครึ่ง มอญไทยแม่งกูยังพูด ให้รู้เรื่องเลย มึงพูดอมอมเหี้ยอะไรของมึง นะผมถามสื่อมวลชนทั้งหลาย ที่คุณเคยด่าคุณอุ๊งอิ๊งอย่างง้นอย่างนี้เนี่ย ทำไมทุกวันเนี่ยพวกคุณปิดปากเงียบ นะ ผมบอกเนี่ยผมไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเขาผมไม่ได้รู้จักพวกเขา ผมขออนุญาตพูดเป็นกลางที่มันเป็นจริง นะ เมื่อก่อนนี่ ไอ้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยชี้หน้า พรรคเพื่อไทย ขายชาติขายแผ่นดินขายนู่นขายนี่ มึงเองไงแหละ นะ ตอนนั้นน่ะ ที่มึงขึ้นมาเป็นนายกเนี่ย มีบางพื้นที่เนี่ย นะมีไอ้รั้วการระวังชายแดน นะสมัยนั้น นะ เอ็ม โอ ยู เนี่ยใครคนเซ็น นายกคนสุดท้ายประชาธิปัตย์ก็คือชวนหลีกภัย ผมเจ็บใจตอนนั้นน่ะชวนหลีกภัยก็ยก ค่ายของกูเนี่ยค่ายปักธงชัยเนี่ย นะ มาเป็นเป็นกองทัพภาคทุกวันนี้กองภาคที่สอง นะปัก ค่ายปักธงชัยขึ้นกับกองทัพบกโดยตรงเลย นะ คนที่เริ่มเริ่มเริ่มกับของ ทหารพรานก็คือค่ายปักธงชัย บ้านนนแดงเดี๋ยวนี้เป็นอำเภอนนแดง เมื่อก่อนก็ขึ้นกับปักธงชัย เราฝึกจบมาจากอำเภอปากช่อง ค่ายหนองตะกู นะ ค่ายโลวิสิตที่เก้า หน่วยเราฝึกมาจากนั้น แม้ว่าห้าหนึ่งสี่ เริ่มต้นก็ไปฝึกที่นั่น เริ่มต้นก็ไปฝึกที่นั่น ก่อนจะย้ายมาอยู่ค่ายประตูผา อันนี้เลยคือของจริง ครูตัวจริง คนที่รู้จริง เรารับศูนย์อพยพมาไอ้ตรงนี้เนี่ยสมัยก่อนเนี่ย จริงๆเราต้องพูดถึงว่า เขมรฆ่ากันเองนะที่เรา รักรักษาเนี่ยชีวิตพวกเขาเนี่ย เราไม่ได้ไปฆ่าเขานะเขมรฆ่าเขาเองฆ่ากันเอง ไอ้ฮุนเซนเห็นสำลิน พรพจน์ ตอนหลังเนี่ย ท่านเขียวสัมพันธ์เนี่ย ท่านนึกได้ทำบาปมาเยอะ ท่านก็ล้างมือจับมือกับคนไทย ต้านเวียดนามต้านเห็นสำลิน เห็นสำลินกับใครไอ้ฮุนเซนนี่แหละ นะทุกวันไม่ตั้งตัวเองเป็นสำเร็จนนสำเร็จเนี่ยสำเร็จเหี้ยอะไรกับมึง มึงตัวเหี้ย ไอ้ฮุนเซน มึงโคตรเหี้ยเลยแหละ ตอนสงบศึก มึงรับปากกูว่ามึงจะไม่ฟ้องตามม็อกเนี่ย มึงกับตัวที่ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์นี่แหละ มึงแค่กูไม่รู้เหรอ กูปกครองสามฝ่ายของมึงมาเนี่ย ผมคืออยากจะเรียกร้องใครอยากจะรู้จริงของเขมรเนี่ย นะ เริ่มต้นจากผม ผมทำงานอยู่ภาคเหนือ สี่ห้า ปีกลับมา เขมรจบ ก็ตัวผมอีกแหละ ไม่รู้ผมมีเวรมีกรรมอะไรกับพวกมัน มันเป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้ นะลูกน้องก็ไปเสียชีวิตเจ้านายก็ไปเสียชีวิต เพื่อปกป้องพวกมึง ตัวกูเองบาดเจ็บกันหลายครั้ง แม้แต่ตาขวากูเนี้ย จะมีสะเก็ดระเบิดอยู่เลย นะ อันนี้แหละ เขมรอยากจะรู้จริง มันเป็นยังไงนะครู การช่วยเหลือเขมรสมัยนั้นเป็นยังไง รู้คนเดียว คนที่ จะรู้คนที่หนึ่งคนที่สอง คนที่หนึ่ง ยังอยู่โรงพยาบาลอยู่จำอะไรไม่ค่อยได้ละ นั่นคือพลเอกชวลิตยงใจยุทธ คนที่สอง เสียชีวิตไปแล้ว วันชัยอภุนันท์ คนที่สาม ตัวผมนี่แหละครับ เรื่องราวที่มันเกิดขึ้น การช่วยเหลือ นะ นี่แหละคือของจริง นะ ศูนย์เหล่านั้นอยู่ที่ไหน อยู่อำเภอมะขาม จังหวัดจันทบุรี ตำบลวังแชมป์ แต่ผมไม่บอกหมู่บ้านไหน ผมนั่งเป็นใหญ่อยู่ที่นั่น อาวุธ ที่เราใช้ปืนอากาศทุกกระบอก เราไม่ได้ซื้อ ผมไม่บอกว่ามาจากไหน อันนี้คือของจริง นะแต่ว่าอำเภอของใหญ่ เมื่อก่อนยังเป็นตำบลอยู่ ขึ้นกับบ่อไร่ นะ อำเภอบ่อไร่ หนองบอน จังหวัดตราด ผมนั่งเป็นประธานที่คนที่จะไปขุดพลอยในประเทศ พวกเขา ต้องจ่ายภาษีอะไรต่างๆนั่งเฝ้าดู คนเหล่านี้ นะ ก่อนจะผมจะไปไปอยู่ตรงนั้นเป็นอำนาจที่นั่นอ่ะ ฆ่าแกงกันทุกวัน นะบางคนก็ปล้นจี้กันในประเทศ ได้พลอยมาฆ่าแกงกันที่นั่น หน้าบ่อหน้าอะไร ผมรู้ทุกเรื่อง บ่อขุดพลอยเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง หรือว่าคนไทยคนต่างชาติขุดพลอยอยู่นั้น ไปเสียชีวิต นะพลอยไพลินดัง พลอยไปทั่วๆไปดัง คนที่เวลาทำเรื่องทำราว จะออกไปนอกประเทศ เจ้าหน้าที่เขมรแดง อยู่ตรงนั้น ผมนั่งเฝ้าทุกวิธีก้าว มีหัวหน้าคนเดียว มีรับเงินเดือนอย่างเดียวไม่เคยเอาเงินใคร ไม่ยอมรับตาบาป นี่คือของแท้ คนอื่นอยู่ที่นี้แม้แต่เขมรแดงก็บอกว่าหัวหน้าเงินตัวนี้ใช้ได้ ไม่ใช่เงินกู ไม่ใช่ประเทศกูกูไม่ได้ขายประเทศของกู ใครมีอิทธิพลกูไม่สนใจกูยึดอาวุธแม่งหมด ไม่ต้องไปฆ่าแกงกัน ใครมีปัญหาเจ้าพ่อเจ้าอะไรแม่งมาหากู กูเป็นคนทหารนะ กูไม่รู้จักเจ้าพ่อ ผมประกาศที่อำเภอบ่อไร่เลย ผมก็ยอมรับว่า ผมไปจ่าย กับข้าวในตลาดแม่ค้าไม่เอาตังค์ผม จะแล่ลอดหนึ่งสองสามครั้งผมไม่กล้าไปเลย แม่ค้าไม่เอาตังค์ ความดีและความชั่วผมก็ไม่รู้แต่ผมมีความสามารถปราบเจ้าพ่อได้ สุดท้ายก็ ผมให้ลูกน้องไปจ่ายเสบียง เดี๋ยวเขาไม่เอาตังค์ นะสิ่งที่เราต้องใช้ แม่ค้าจะได้มาแต่ละบาทแต่ละสตางค์เนี่ยมันไม่ง่าย เลยบอกลูกน้องไป มึงไปจ่ายเสบียงหัวหน้าไม่ไปเออกูไม่ไป ผมทำงานมาขนาดนี้นี่คือประเทศไทย ผมบอกว่า นะผมบอกว่า มัน เรื่องนี้เนี่ย ถ้าคนไทยล่ามประเทศอธิปไตยเขาจริงๆลากลากกลับมาเลยอย่าว่าจะสร้างที่พักที่อาศัยเลยจับคุกเลย มึงไม่รู้เลยนะนั่นคือประเทศเขา คนเขมรที่อยู่ในประเทศมึงก็ต้องผลักดันออกไป แค่นี้แหละ นะ ประเทศที่มันเป็นอย่างนี้เนี่ย ต้องหามาตรการ การรั้วแม่งเลย การรั้วกีดขวางอะไรต่างๆ ให้มันจบ จะค้าขายก็ตามด่านตามช่องที่ ถูกต้องตามกฎหมาย แค่นั้นเอง ที่อื่น นะชายแดนผมบอกเลยแค่ก้าวเดียวก็ข้ามกันได้แล้ว แล้วพวกคุณจะแก้ปัญหายังไง คิดเอาเองก็แล้วกัน ผมมนุษย์ชายแดน ทำงานชายแดนจนจบจากชายแดน โอเคนะครับสวัสดีครับ